รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงยืนยันนะครับว่าไม่มีการชี้นำกรณีถอดถอนอดีตนายกรัฐมนตรี ติดตามจากคุณพิษณุแป้นวงศ์มีรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลครับเชิญครับ
ครับคุณรณภพครับโดยทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีก็ระบุนะครับว่าไม่อยากให้การเมืองเข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงการใช้ดุลยพินิจของสนช.ครับ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันไม่มีการชี้นำการถอดถอนอดีตนายกรัฐมนตรีโดยขอให้เรื่องดังกล่าวเป็นการพิจารณาของสนช.ไม่อยากให้การเมืองเข้าไปก้าวก่ายทั้งนี้มติของสนช.จะไม่ถือเป็นตัวกำหนดทิศทางของคสช.ส่วนการที่แนวร่วมชาวสวนยางรวมตัวคัดค้านพรบสวนป่าเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาตามกฎหมายสำหรับเหตุก่อการร้ายที่เกิดขึ้นในประเทศยุโรปฝ่ายความมั่นคงก็ได้เฝ้าระวังในทุกพื้นที่รวมทั้งสถานทูตฝรั่งเศสในประเทศไทยพร้อมให้ความมั่นใจกับประชาชนว่าเจ้าหน้าที่จะดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนให้ดีที่สุดและไม่เพิ่มกำลังหรือมาตรการใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่แล้ว ส่วนทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานในวันสถาปนากองทัพภาคที่ 1 ครบรอบ 105 ปีโดยมีทางด้านของผู้บัญชาการเหล่าทัพรวมทั้งรัฐมนตรีรวมถึงเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเข้าร่วมงานอย่างพร้อมเพรียงโดยนายกรัฐมนตรีรับการทำความเคารพจากกองทหารเกียรติยศและสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก่อนร่วมพิธีสงฆ์และเดินทางกลับมาร่วมการประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงทำเนียบรัฐบาลแล้วนะครับอย่างไรก็ตามในระหว่างการร่วมพิธีสถาปนาและเมื่อเดินทางมาถึงทำเนียบรัฐบาลนายกรัฐมนตรีก็ยังไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆครับคุณรณภพครับ